สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำผัดเห็ดฟางใส่กุ้งสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี นี่เลยค่ะ เห็ดฟาง เห็ดฟางนะคะ เราซื้อมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตรงบริเวณข้างล่างตรงนี้เขาก็จะมีเหมือนเป็นเศษฟางหรือเศษดินติดอยู่เพื่อนๆก็ล้างแล้วก็เอาออกให้เรียบร้อยด้วยนะคะ กุ้งก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยผ่าเส้นดำหลังกุ้งออก แล้วก็จะมีต้นหอมหั่นท่อน พริกชี้ฟ้าแดงซอย น้ำปลา พริกไทยป่น กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือผัดกันเลยค่ะ น้ำมันพืชลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เราจะเจียวให้กระเทียมเหลืองก่อนเลยค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยเห็ดฟางลงก่อน เห็ดฟางเขาจะสุกยากนิดนึงค่ะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วก็ ผัดให้เขากุ้งสุกก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กุ้งสุกก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสชาติกัน เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ประมาณ1ช้อนชา ซอสหอยนางรม 2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะนิดนึงใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาเราใส่ขอบขอบกระทะค่ะ ใส่ประมาณ1ช้อนครึ่งก่อนค่ะแล้วเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ตอนนี้หอมกลิ่นน้ำปลามากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเห็ดฟางแล้วก็กุ้งของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วได้รสชาติตามที่เราชอบแล้ว เราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงค่ะเพิ่มความสวยงาม ต้นหอมหั่นท่อนค่ะ พริกไทยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผัด ให้ต้นหอมสลบนะคะแล้วให้พริกสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำคลุกคลิกค่ะเอาไว้คลุกข้าวหน่อยแต่ถ้าใครชอบน้ำเยอะก็เติมน้ำลงไปได้อีกค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดเห็ดฟางใส่กุ้งก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามทาง Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ